สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ฤทธิ์ ลือชาที่ล่าสุดเมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวได้จัดงานฉลองวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปีโดยงานนี้มีลูกสาวคนสวยมาดามนาเดียสศินันท์สิริธรรมโชติเป็น organize จัดงานให้สุดเซอร์ไพรส์อีกปีค่ะและไฮไลท์ในงานนี้คือแฟชั่นโชว์จากห้องเสื้อไอรีนที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอซึ่งนางงามที่มาร่วมเดินแบบในวันนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะมีรางวัลการันตีความสวยและความสามารถอย่างคาริน่ามูเลอร์ที่เพิ่งผ่านเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง เข้ารอบ top สิบเอ็ดโดยมาดามนาเดียก็ได้ร่วมเดินแบบในชุด finale ในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะโดยปิดท้ายด้วยว่าจะจัดงานวันเกิดอย่างนี้ให้คุณพ่อฤทธิ์ทุกปีและปีหน้าจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนต้องคอยติดตามกันนะคะ
วันนี้นะครับผมดีใจมากได้ วันนี้ลูกสาวมาช่วยร่วมให้งานมันมีสีสันขึ้น แล้วก็ ทำให้เรารู้สึก ดีใจที่แขกผู้มีเกียรติเขาชอบกันมากแฟชั่นแบบนี้ เพราะว่านางแบบเขาสวยจริงๆแล้วก็ชุดเขาก็สวย แล้วก็ลูกสาวเขาออกแบบได้ดีมากนะครับก็ขอบคุณ ลูกสาว ห้องเสื้อนาเดีย ไอรีนนะครับ ซึ่งคิดว่าในอนาคต จะต้อง ติดอันดับโลกกับเขาบ้างประเทศไทยเนาะก็ขอให้ ทำอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปพัฒนาเรื่อยๆครับ
วันนี้นะคะเดียเองก็ได้มาในธีมของคอลเลกชัน เพอร์คัส เพอร์คัสแกมัวนะคะกราวซึ่งเป็นชุดที่ใส่นะคะเป็นชุดราตรีที่ใส่ออกงานในช่วง งานจัดเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะเป็นแนวเรียบหรูแล้วก็เป็นแนวที่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้งานกันบ่อยอะค่ะค่ะก็เลยออกแบบมาให้เข้ากับบรรยากาศแล้วก็ให้เข้ากับธีมงานค่ะซึ่งจริงๆแล้วแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจจากคอลเลคชันนี้ก็ได้มาจากการที่เดียเองเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงที่ รักษาสุขภาพอยู่เสมอรักษาบุคลิกภาพนะคะก็เลยอยากจะดีไซน์ชุดเนี่ยให้เหมาะสมกับผู้หญิงที่มีความ มั่นใจนะคะแล้วก็อยากจะส่งเสริมบุคลิกภาพตัวเองให้ดูดีนะคะแล้วก็ท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของการอยากจะใช้ชุดไปออกงานนะคะเดียเองก็ฝากอยากจะให้ ลองเข้ามาในเพจไอรีนนะคะแล้วก็อยากจะให้มาดูว่าแบบที่คุณ ต้องการเนี่ย เอ่อ matching กับคุณไหม ถ้า matching ก็ ฝากไอรีนไว้ด้วยค่ะ
ปีนี้ก็เจ็ดสิบ ย่างเจ็ดสิบแปดพรุ่งนี้แล้วครับ แต่สุขภาพผม ดีมากๆเลย แล้วก็ ก็ต้องดูแลตัวเองฮะ โควิดเนี่ยเพื่อนๆที่เดินไปด้วยกันทุกวันเนี่ยติดกันครบทุกคนแล้วครับ ผม ปลอดภัยครับ ผมกินฟ้าทลายโจรทุกคืนนะคืนละสามเม็ดสามเม็ดทุกคืน แล้วก็เช้าๆก็ ดื่มน้ำ ต้นกัญชา ผมปลูกไว้บนบ้าน เด็ดใบมันสี่ห้าใบแล้วก็ต้มทุกเช้าดื่มทุกเช้าทุกเช้า แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะป้องกันได้นะ อันนี้มันรักษาสุขภาพ ป้องกันเราต้องสวมแมสแล้วก็ กินของร้อนล้างมือให้สะอาด ก็ อยู่ไกลจากชุมชน อย่าประมาทครับ ดีใจครับดีใจ เขาก็จะมาดูห้องเสื้อด้วยอ่ะเขาบอกผมว่ามีไหมมีแฟชั่นโชว์ของไอรีน ผมบอกมีเขาก็เลยมากันเยอะครับ นาเดียจดจัดให้ทุกปีเปล่า
<laughs> ก็ต้องจัดให้ทุกปีเนาะก็อยากให้เป็น
ครับทุกปีเนาะ
big surprise ให้กับคุณพ่อ
อ่า
ปีนี้อาจจะจัดแบบนี้ ปีหน้าแล้วก็อาจจะเซอร์ไพรส์กันอีกก็ได้เนาะว่าอาจจะจัดเป็นแบบไหนเนาะ เพราะว่าจัดแบบซ้ำซากเราก็อยาก อยากจะมีอะไรที่มันแตกต่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อันนี้ก็แปลกกว่าปีที่แล้วนะ อันนี้สวยมากเลย
ใช่ใช่ปีปีที่แล้วเราจะเราจะเดินบน stage ค่ะ แต่ปีนี้เราจะเล่นเป็น on tutu เลยนะคะ ก็จะเป็นชุดที่สามารถเดินอยู่บนพรมแดง
อันนี้
แล้วก็สวยสง่าแล้วก็เรียบหรูด้วยค่ะคุณพ่อ
แล้วมันใกล้ชิดคนด้วยคนที่ก็นั่งดูเดินมา
ใช่ คนที่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆงานเนี่ย เห็นชุดแบบใกล้ๆแบบ closely เลยนะคะว่า detail ชุดเป็นยังไงค่ะ
อืม ผมว่าอย่างนี้ อย่างนี้ดีกว่ามีสแตนนี่ผมว่าอย่างนี้ดี นะ
ค่ะ ก็ปีนี้นะคะ ดีใจนะคะที่ได้ ร่วมงานแล้วก็กลับมา อวยพรวันเกิดคุณพ่ออีกครั้งนะคะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยไม่ค่อยอยากจะ เปิดเผยอายุตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ แต่ดูจากรูปร่างแล้วยังสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ เดียเองก็ขออวยพรให้คุณพ่อเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแบบนี้ ดูแลตัวเองแบบนี้ดีๆนะคะ แล้วก็อยากให้คุณพ่อเนี่ยไม่ว่าคุณพ่ออยากจะได้สิ่งใดนะคะ ก็อยากให้คุณพ่อสมดังคำปรารถนานั้นค่ะ
ขอบคุณครับ ตอนนี้กำลังถ่ายเรื่องไกรทองนะครับ เรื่องไกรทองอยู่ ผมก็รับบท โอ้โห เรื่องรับบทหนังนี่ผมถ่ายหนังมาสามร้อยเรื่อง เล่นแต่ผู้ร้ายตลอด คนเขาเกลียดเขาชังหมด มาเล่นบทที่สอง เป็นผีอีก นึกว่าจะดี ก็ไม่ดีเป็นผี เอ้า เปลี่ยนเวอร์ชันมาบทที่สามเมื่อวานเพิ่งไปถ่าย เป็นจระเข้ อีกแล้ว ก็ไม่ดี <laughs> จระเข้อะสรุปแล้ว เป็น บทที่ ร้ายๆตลอด เอ่อ เดือนหน้าออกแล้วครับ ออกแล้วครับ ช่องเจ็ดสีนะครับ เรื่องกายทอง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ